สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีปีใหม่จนฮอดสิ้นเดือนพุ่นล่ะจะเศร้าปีใหม่
เออ <laughs>
เอาถ้าก็จะได้โบนัสปีใหม่เนาะ
ว่าแต่เฮาเจ้าของตาตูบตาโปว่าเฮามาสายเพิ่นน่ะ
โอ้ย
นอนคักได้เด้เนาะ
มันก็นอนนอนคักตื่นน่ะเพราะว่ามันมาฮอดอันนี้มันฮอดสายแม่นบ่ก็เลยอาบน้ำ
เออ บ่ทันได้4 โมงเลยแม่ตื่นมื้อนี้ลุกขึ้นมาสระผมอาบน้ำสระผม
ก็นอน ตื่นจั่งใด 6 โมง สวัสดีปีใหม่ครับมื้อนี้มีไลฟ์สดบ่แม่
บ่แม่นเบิดแล้วบ่
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแม่นบ่
มื้อนี้มัน4มื้อติ
แม่น มั้ง
<laughs>
นั่นดีได้กำลังใจละ200คะแนนนี่ได้แล้วแม่เบน
ว้าว
ยาพาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคะแนนปีใหม่อีกครับสวัสดีปีใหม่
เอ้ยสวัสดีปีใหม่ค่ะเอ้าเขาว่าสวัสดีปีใหม่หมานติสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เพราะ แม่สวัสดีจนฮอดสิ้นเดือนได้ปีใหม่นั่นแม่น
ติ ติสวัสดีปีใหม่ค่ะ <laughs> โอ้ เว้าดีแท้ว่ะ
เมื่อวานนี่บ่มีแฮงขอสวัสดีแม่เอ้ยเมื่อยล้าหลาย
เออจักเป็นอิหยังดอก
มันเมื่อยล้าก็ปีใหม่อันนั้นแหม
อีลุมปุ่มเป่าบ่ได้หลับได้นอนเดินทางไกลจักอิหยังนอนสายนอนหยังไปทั่วทีปทั่วแดนไปปนกันจั่งซี้ล่ะคันเวลาพักผ่อนบ่พอนี่มันรวนได้เบิด
เนาะ เนี่ยเพิ่นว่า คือจั่งผู้ใดพาว่าแหละทุกข์ก็สุขอยู่นี่ทุกข์ก็ทุกข์อยู่นี่เนาะ
เออม่วนก็ม่วนอยู่นี่
เนาะไอ้เจ้าล่ะพาว่าอีหลีเด้แม่
เอ อชีวิต
ม่วนก็ม่วนอยู่นี่สุขก็
เออ
ทุกข์ก็ทุกข์อยู่นี่
ผู้งามก็อยู่นี่ผู้ร้ายก็อยู่นี่ล่ะ
นั่นแล้ว
อยู่กับหมอลำเบิด สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะมานาบอกว่าโอ้สวัสดีปีใหม่มานาบอกไว้วางสิมันสิหมานพะนะ
สวัสดี ปีมาแล้วแม่เอ้ยได้สิได้อีก
เออ
คุณแม่เพิ่นเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งล่ะ
เออ สวัสดีค่ะดีค่ะแม่เล็กโคราชแม่ลุง <laughs> แม่ลุงคนสวยสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีแม่แม่โอ้แม่แม่ ไปเอาบักลำไรมากินเด้อค่ะโอ้แม่บ่ได้ถือมาให้เนาะ
ลาพอลำหยัง
มีอ้ายแล้วเอาบักลำไยมาฝากมื้อนี้มีพี่น้องเอาบักลำไยมาฝากหลายเลย
ผม บ่ค่อยกินบักลำไยปานใดผมย้านฮ้อนใน
ฮะ ย่านอะไร โอ้
มันสิกินหลายเป็นคนมักกินหลาย
เออก็กินโลดมันสิเป็นหยังมากมายปานนั้นดอกกับมันฮ้อนไปได้กับน้ำแข็งโปะมัน
แบบ
<laughs> กินโลด แนวใดมักก็กินไปแน่ตัวเนาะกินแน่เศร้าไปแน่ตัวเฮ็ดจังได อยากได้แบงค์20จัก300ได้บ่
มีอยู่
เย็บไปในเปียง300
มีอยู่500
อืม
เอาไปเลย500พวง500นั่น
300บ่ จะเอาให้แม่โดมปีใหม่แหม
ยังบ่ได้ปีใหม่คนต่างประเทศอยู่น้องมะนาวก็ได้
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ให้แน่ Happy New Year ให้แน่ ให้แม่โดมแหมกำลังใจแม่โดมกำลังใจคนดูแล
Happy New Year เขียนจั่งใดเขาซุมข้อยบ่ได้ภาษาอังกฤษเดะ
เอา โอ้ยโทรศัพท์มีไว้เฮ็ดหยัง
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออแม่ก็บ่ได้เก่งปานนั้นดอกแต่ว่าแม่อาศัยโทรศัพท์เอา เขาพาว่าหยังก็ว่านำเขา
ปีใหม่สมทบให้แดนเซอร์ได้เมื่อกี้นี่สองรางวัล
ติ
ผู้เอมาถามว่า
เออ
นี่บ่
สมทบคือกัน
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
เอ้า
300คะแนน
โอ้ป๊าดหมานแต่ว่ะ
สมทบปีใหม่น้องมานะพะนะ
อืม
แม่ลุงด้วยเด้อสัน
ว้ายว้ายเอา <chuckles>
บอกไปสนั่นแล้วแม่เนาะแล้วแต่ผู้สิศรัทธาเนาะแม่เนาะ
เออแล้วแต่เพิ่นสิสิโตนดอกอันความเมตตาปานนี้
แม่ บ่ให้กันแล้วไป
เออบ่ให้ก็บ่เป็นหยังก็ธรรมดา
ก็ธรรมดาเอา
บ่ได้ไปบังคับความรักความนั่นมันเป็น่ไปบ่ได้ดอก
แม น
เราก็
ความมาคม
เออ ความรักความแพงมันเป็นแนวบังคับกันบ่ได้ธรรมดาเพิ่นอยากให้เราก็ถือว่าเป็นบุญเรา
แม่น อุ้ยได้500คะแนนแล้วตัวนี้ให้รอแม่ไปแจ้งรายชื่อก่อน
ป๊า ด คือเลิศแท้วะ
แม่มื้อนี้ลูกชายบ่มีมาลัยแม่เลยสิให้มาลัยลูกชาย
อืม
สิมาแจ้งข่าวแม่นำดีมื้อนี้ เดี๋ยวเขามาหลายๆก่อนลูกสิได้เว้าเทื่อเดียว
เดี๋ยวมันได้คลิปหนึ่งก่อนจั่งค่อยสิ ไปแต่งหน้าสิได้คิดว่า เพื่อว่า ช่วงอันตลกอาจสิบ่ทัน
เป็นหยังคือบ่ทัน
เพราะว่าต้องฟ้าวแต่งเดะอุ๋งอิ๋งสิได้ขึ้นหน่อยบอสก็สิบ่มา แม่สุภาพเลาบ่ทันหายเออ
มื้อนี้บ่ แม่สุภาพเราเป็นหนักแล้วนะแม่
เราต้องฟ้าวแต่ง
เห็นในคลิปแล้วลิตน
ช่วงตลก
เมื่อคืนนี้ข้อยก็ลิตนอุ๋งอิ๋ง
ถ้าแม่นบอสอยู่จั่งซี้น่ะอุ๋งอิ๋งก็ได้ร้องเพลงเต็มที่จั่งซี้เราก็เล่นได้นะช่วงตลก
แม่
อันนี้เราเล่นบ่ได้เราต้องฟ้าวแต่งแต่งนี่คือแต่งต้องแล้วต้องสแตนด์บาย
ข้อยเต้นข้อยก็กั้นใจซอยนางอยู่เดะ
เออ
ข้อยลิตนนาง
เออย่างออกมาบอกเลยว่าเอ้ามันคือบ่มีผู้ใดไปร้องช่วยผู้ใดร้องได้ไปร้องช่วยเถอะแม่วะ
นางบ่ได้พักผ่อนแหม นางก็อยากให้คนได้เห็นเนาะแม่เพิ่นได้ออกไปเพิ่นได้เห็นเนาะ
อืม
ถ้าผู้ลางคนบ่สบายก็ลาเดะแต่มันนางก็
อืม บอกแล้วว่าสุขภาพมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในสามโลก
นั่นแหล้ว
บ่แม่นโรคเดียวเดะสามโรคเลย
ตอนข้อยไปร้องเพลงซอยน่ะข้อยได้ไปร้องซอยนะแม่ ให้ออกไปสองคนน่ะไปร้องซอยน่ะ
อา
พอตัดสคริปต์นางออกนางว่าโอ้บ่ไหวน้ำตาลงหูเหนื่อยนางว่า
อา
นางข้อยว่าไปพักผ่อนก่อนข้อยว่า
คนเราน่ะบอกแล้วว่าคันซั้นเพิ่นสิว่า อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ
นั่น
อันนี้คือความจริง จริงที่สุด ที่สุดของที่สุดนี่แหละ ถ้าสุขภาพไม่ได้แล้วคุณจะต่อให้คุณ เฮ้อ
นั่นแหละ สุขภาพบ่ได้เงินทองหาไว้หลายๆบ่มีสุขภาพก็บ่ได้ใช้
บ่มีประโยชน์บ่มีความหมาย นี่ว่าสิไปซ้อมเพลงอันก่อนลำก่อนน่ะตีกลองน้ำก่อนดอกว่า ส่งอันใดก็บ่ได้แหม
ละพอจะมาถึงกำนาทีทามแม่น้ำใหญ่ ละนัง เครื่องโลงนางสีโป่งนอกเครื่องไว้ลองลอยเลียนแม่นาที ละเอิญใส่เบากำพุน ละเอิญใส่เบากำพีมาลอยลองไปนำกัน
โอ้ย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  พ่อเนี่ยคันลูกข้อแบบนี้ใจสิขาดวะ อ่ะบ่ได้มาลองเจ๊ไปเนาะบัด
เอาหมอลำเบิ้ลขนาดแท้
เห็นเด็กน้อยไหมเด้อ
ออดิชั่น
บ่อัน มาลองไม่หยัง น้อยๆนะที่เคยมาน่ะ
ลองผิด
คือสิร้องบ่ถืกคีย์
คือลองไปแบบว่าแมนคือลองรับเนื้อบ่
นักร้องมาออดิชั่นมั้ง สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีแม่แม่ ขอบคุณสำหรับ มาลัยปีใหม่
แม่อนนาขอบคุณแม่
แม่อนานะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อกำลังใจให้แม่ลุงนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ดีใจว่าซ่านกลับมาฤดูกาลเนี่ย
อีแม่น้ำโอน300คะแนนแมนบอเต200แม่เบญญาภา ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าทิ้งน้องนะ
น้องร้องไม่ถึงที่
เชฟปะปะ น่ารักไหมพี่เชฟจะได้ดื้อ
<laughs> สไลเดอร์ เทปสเลนเดอร์มันไม่ใช่สไลเดอร์สไลเดอร์มันของเด็กน้อยเรียนโอ
เอาวะ เอาพอจักแล้ว
้
ก็นึกว่าจะได้ดื่มมาตลอด
สเลนเดอร์
อยากก็บ่จูจัก
พอและละ8 นาทีแล้วไปแยกย้ายไปหาแต่งหน้าแต่งตาก่อน
ไปเต้นคือจะมาทายตลก
อย่าลืมเด้อบักลำไรเด้อ
เนี่ยก็แม่
บักลำไย
เอออยากจะไปกินน้ำดอกบ่อยากดอก
เออ ไปกินน้ำแหน่เห็นว่าน่ะ
ฮะ
ไอ้ถ้าเขามาขอกินนำเขาหลายเขาบ่ไปกินนำเขา
ถ้าคอยอยากก็ย่างไปแล้วแม่เอ้ยไม่ใส่วะนะ
เออโอเคโอเค
ถ้าคอยว่าอยากก็แล้วไป
เออเออดีกันเราบ่เพียงเอาบ่เรียนซื่อๆ <laughs> เอาไปละโอ้ย